เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง กับหนังสือที่ผมกับ box set หนังสือที่ผมได้ทำการ pre-order ไปของค่ายของค่ายเนสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่อง เลยแล้วกันนะครับ อ่านะครับ ในที่สุดผมก็แกะเสร็จเสร็จแล้วนะครับ <laughs> แกะอย่างยากนะห่อมาดีเกิน ซึ่งกล่อง box set ที่ผมจับมานะครับ ซึ่งก็คือ ฮิคารุเซียนโกะนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นหนึ่งเรื่องในตำนานเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่านี่ก็ตีพิมพ์ออกมานานแล้ว ตีพิมพ์ออกมาค่อนข้างนานแหละ ผมรู้แค่นั้นว่ามันเก่า ค่อนข้างที่จะเก่า น่าจะก่อนผมเกิดอีกมั้ง ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าเกิดประวัติคร่าวๆคือมันเคยเป็นของค่ายชูเอชะมาก่อน แล้วเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับเรื่องการแข่งโกะหรือหมากล้อมนั่นเอง อืม อันนี้เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยทั้งสิ้นซีลยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย โอเค ผมแกะซีลออกมาหมดแล้วนะครับ ที่เขาตั้งเอาไว้ ทีนี้ <coughs> ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเกี่ยวกับตัวบล็อกนี่แหละ เพราะว่าผมสั่งซื้อไปเพราะว่าเห็นบล็อกมันสวยดีก็เลยจัดมาเลย ซึ่งราคาโคตรแรง สามพัน ซึ่งทีนี้เรามาดูตัวทีเนี้ยไอตัวกล่องเนี่ย ไอตัวกล่องของฮิคารุเซนโกะเนี่ย เนททางค่ายนี้เขาให้ pre-order ตอน ประมาณช่วงงานหนังสือตอนประมาณเดือนตุลา ช่วงเดือนตุลานั่นแหละที่เป็นงานหนังสือมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะเนาะ พอออกกล่อง box set นี่มา ซึ่งผมบอกเลยว่าเห็นแว็บแรกคือสวยอย่างวะ โคตรสวยเลย ถึงผมก็ถึงผมจะไม่เคยอ่านเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่ากล่องนี้มันน่าเก็บอะก็จัดเลย ซึ่งเดือนนั้นแห้งเลยมาม่าเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดู ทีนี้เรามาดูตัวกล่องกันดีกว่าว่าตัวกล่องเนี่ยเขาดีไซน์เป็นยังไงเนาะ ซึ่งตัวไอ้พวกเนี้ยคือผมไม่รู้จักหรอก ผมรู้จักแค่ตัวเอกตัวเดียวเนี่ย รู้จักแค่ตัวเนี้ย ที่เหลือผมไม่รู้จักเลย เพราะไม่เคยอ่านนะ และทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละอันแต่ละกล่องมัน มีอะไรบ้างเนาะ ถือกล้องมาเลยแล้วกัน ซึ่งด้านบนเนี่ยครับก็คือก็จะเป็นแบบพวกตารางกิมมิคของเขาน่าจะเป็นกิมมิคหนังสือนะ ซึ่งข้างบนก็คือจะเขียนได้ว่าฮิคารุเซียนโกะ เกมคนอัจฉริยะ เนื้อเรื่อง by โยมิ ฮอตตะ โดยภาพวาดคนวาดก็คือทาเคชิโอบาตะนั่นเอง ซึ่ง ซึ่งอันนี้เราดูด้านบนกันก่อนว่าลักษณะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราซูมเข้าไป ถ้าเกิดเราซูมเข้าไป ถ้าเกิดมีบางจุดเนี่ย มันจะมีบางจุดนะที่เขาเก็บงานได้ไม่เนียบเท่าที่ควรเนาะ เนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดเลย เนี่ยเห็นไหม มันไม่ขาวด้วยแล้วเหมือนมันเลอะอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่งอันนี้ผมเพิ่งแกะมา เพราะฉะนั้นโทษผมไม่ได้นะ ว่ามันเลอะเพราะผมมันไม่เกี่ยวนะ มาจากเขาเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ตรงเนี้ย เขาเก็บงานก็ไม่ได้เนี้ยบเหมือนกัน ซึ่งเหมือนกับว่าเขาเป็นเอากล่องมาแล้วก็เอากระดาษมาแปะอีกเอามาแปะอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหม แล้วทีเนี้ยเวลาการแปะเขาแล้วทีเนี้ยเวลาการแปะเขาคงไม่ได้เก็บงานแหละมันเลยเป็นอย่างนี้ ข้างหลังเนี่ยโคตรสวยเลย อ่า ด้านหลังก็จะเป็นชื่อเรื่องฮิคารุเซียนโกะเกมกวนความอัจฉริยะแล้วก็จะเป็นภาพวาดของตัวละครต่างๆอยู่ในเรื่องนะ สีสัน เออจากกล้องสีสันมันสดกว่านะถ้าเกิดถ้าเกิดดูจากตาเปล่าเนี่ยสีสันมันค่อนข้างที่จะ ซีดกว่านี้หน่อยนึงนะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมันก็สวยดีนะ ด้านหลังก็เหมือนด้านหลังก็เหมือนกันมันเป็น ก็คือพูดง่ายๆคือมันเป็นการแปะ การเอาภาพเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นภาพหรือโปสเตอร์ มาแปะทับกล่องอีกทีนึง แล้วทีเนี้ยเขาคงจะใช้กาวในการรีดแหละแล้วทีเนี้ย มันเลยทำให้เกิดรอยนะ เห็นไหมมันเกิดรอยอยู่ด้วย อืม เกิดรอยนี้นิดน้อยแล้วก็นี่ก็คือจะเป็น น่าจะกาวนะน่าใช่ปูดกาว แต่คือถ้าเกิดเรามองข้ามพวกนี้ได้มันก็ได้แหละเพราะว่ามันมองไกลๆก็ไม่เห็นหรอกแต่มันก็ขัดตาอยู่หน่อยนึงอะราคา สามพัน นะเฮ้ย ด้านข้างนี้ก็เหมือนกัน สองด้านดูอีกด้านหนึ่ง เอ๊ะเห็นไหมอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันโดยจะมีโลโก้ของค่ายนี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูด้านทีนี้เรามาดูด้านล่างกัน ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นแบบตารางหมากล้อม ดีไซน์เป็นตารางหมากล้อมเลยแล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ด้วยครับว่า not not for sale แล้วมึงขายกูทำไมวะเนี่ยมึงในเมื่อมึงเขียน not for sale นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการเก็บงานที่มันเงียบอีกแล้ว ตรงนี้ด้วยเห็นไหม โอเคกล่องค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเลย มันหนักอยู่นะมันหนักกว่า box set ทั่วไปอ่ะหรือว่าผมเพิ่งซื้อ box set วะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วมันหนักหรือไม่หนักกันแน่ทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งผมซึ่งประตูนี้ก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กนะ เนี่ยเอ้ย เอ้ยไอเนี่ยเห็นนะพอเปิดป้าแล้วปิดอย่างเงี้ย เห็นปะดังปักเลย หรือไม่ชัดเนี่ยดูนะดูนะ ดูนะดูนะตรงเนี้ย ดูนะเวลาเปิดเวลาเปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ยดูนะ ซึ่งอันเนี้ยพอเข้าไปใกล้พอเข้าไปใกล้ เห็นไหมแหม อันนี้ดีนะทำดีใช้ได้เลย แม่เหล็กก็ไม่แรงมากนะแม่เหล็กก็ไม่แรงมากด้วยแต่ก็ถือว่าในระดับนี้ก็โอเคถ้าเกิดแรงมากไปมันกระแทกปั้งเรียบร้อย เจ๊ง อันนี้คือเป็นสภาพของกล่องด้านในนะอันนี้คือสภาพของกล่องด้านในนะครับสภาพกล่องของของกล่องด้านในตัวละก็เป็นตัวละคร สองด้านเลยแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเพราะไม่เคยอ่าน ส่วนข้างในตรงนี้ก็คือจะเป็น หนังสือนะ หนังสือเป็นฮิโรฮิคารุเซียนโกะฉบับบิ๊กบุ๊กพิมพ์ใหม่ทั้งหมด ทีเนี้ย สิ่งที่น่าแปลกก็คือการจัดเรียงมันวางจัดเรียงแปลกๆเนี่ยคือเข้ามามันก็เบี้ยวเลย ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ซึ่งมันก็ควรจะเบี้ยวอยู่แล้ว เพราะว่า มันไม่มีอะไร ไม่ใช่ดิ เพราะว่ามันไม่เต็มกล่อง เหมือนกับว่ามันขาดอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด น่าจะประมาณยี่สิบสามเล่ม ได้ยินมาว่ายี่สิบสามเล่มจบ ซึ่งตอนนี้ทางไทยออกมาแค่ยี่สิบเล่ม ซึ่งก็คงจะเผื่อไว้แหละว่าถ้าเกิดครบยี่สิบสามเล่มก็คือใส่ยัดเต็มกล่องพอดี ณ ช่องนี้นะ แต่ว่าตอนนี้คือมีกล่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาออกมาดีกว่า อันนี้ก็คือลักษณะกล่องนะ ซึ่งลักษณะกล่องก็จะเป็น เนจาวู ดอท คอม ขอวางกล้องแป๊บ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นกล่องที่เขียนคำว่า เนจาวู นะ มาแกะกันดีกว่า ก็คือเป็นของค่ายนี้นะ ขอแกะแป๊บนึง อันนี้คือพูดตามที่เห็นเลยนะ ไม่ดูรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยนะ <laughs> เอาจริงอะ แกะสิ ป๊าบ โยนทิ้ง อืม แกะออกมา ลองแกะออกมานะ ลุ้นกันพร้อมผมดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างข้างในก็อะไรวะเนี่ย Steady อันนี้ว่า Steady ตัวละครทั้ง เรียกว่าเป็น Steady ตัวละครข้างในนะ ก็ออกมาน่ารักอยู่ คนนี้น่ารักดีเลย คนโคตรน่ารักเลย ชอบนะอย่างเงี้ยเป็นพวง น่าจะเป็นพวงกุญแจ ใช่ พวงกุญแจ ค่อยว่ากัน อันนี้ต้องบอกไว้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ย หนังสือเนี้ย คือผมยังไม่ดูหรอกว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวลองเอาเล่มเก้ามาดูแล้วกัน ไม่เคยอ่านเหมือนกัน แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่กล้าอ่านด้วย อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะ ของเล่มเก้า ตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือบิ๊กบุ๊คข้างในก็คือคงจะเป็นกระดาษกรีนลีฟแหละ ส่วนเนื้อหาข้างในคำแปลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคงน่าจะไอ้นี่อยู่แล้ว น่าจะเป็นมาตรฐานของค่ายเนสเลยแหละ เพราะว่าค่ายเนสเลือกคนนี้แปลค่อนข้างที่จะสนุกอยู่แล้ว แม่งลมดังด้วย ทีนี้ถามว่าเรื่องนี้ มีอะไรมาการันตีว่าทำไมถึงสนุก <coughs> ในเรื่องนี้มันเคยได้รับรางวัลด้วยนะ รางวัลของค่ายชูเอชาเองเนี่ยแหละ เป็นรางวัลชนะเลิศ จำรางวัลไม่ได้แล้ว แต่เป็นรางวัลของสำนักพิมพ์จัมป์เนี่ยแหละ แล้วมียอดขายตีพิมพ์ทั่วโลกก็คือ ยี่สิบสอง ล้าน ล้านชุด อะไรประมาณเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนส่วนใหญ่ที่พูดมาเป็นเสียงเดียวกันว่าการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างสนุก ซึ่งก็มีอยู่คนนึงก็แหละ ที่ที่มาแบบดูผมเองก็เข้าไปดูคลิปแล้วก็โดนป้ายยาว่าเรื่องนี้มันดี ดีจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยก็ลองซื้อมาแล้วกัน แต่ว่าผมเองก็อาจจะยังไม่แกะอ่านในเร็วนี้หรอก เพราะไม่กล้าแกะอ่านดูดูเขาทำดิ <laughs> ไม่กล้าจริง สำหรับตัวกล่องตัว box set ของฮิคารุเซียนโกะเนี่ยสำหรับมุมมองผมในราคา สามพัน บาทอันเนี้ยถามว่าพอใจไหมถามว่าพอใจ แต่ถามว่ามีจุดติจุดติไหมก็มีเยอะเหมือนกันก็มีเหมือนกัน ด้วยความที่ว่าราคามัน สามพัน กว่าบาทอะ งานมันควรเนี้ยบกว่านี้ ในความรู้สึกผมอะมันควรเนี้ยบกว่านี้อะ ก็เลยรู้สึกแอบผิดหวังหน่อยๆกับการที่เขาเก็บงานไม่เรียบร้อยอะไรขนาดนั้น ซึ่งเราก็ไม่ว่าอะไรเขาอยู่แล้ว ซึ่งเราเองก็ไม่อยากว่าหรอก แต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดคราวหน้าเขาทำอย่างนี้ก็อยากให้เขาแบบทำให้มันดีกว่านี้หน่อยหมายถึงไอ้ตัวที่แปะๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันดูไม่เนียนอะ <laughs> แค่นั้นเอง ถามว่ามองข้ามได้ไหมมันมองได้ แต่บางทีถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งใจจะแกล้งมันอะมันก็เห็นชัดอยู่ดีอะซึ่งตัวกล่องอันนี้ก็จริงๆมันเคยมาคู่กับไอ้นี่นะ มาคู่กับไอ้ตัวไอ้บาสเกตบอลอะการ์ตูนมันชื่อเรื่องอะไรคุโรโกะบาสเกตบอลอืม มั้งจำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่ว่าสำหรับตัวผมนะคลิปนี้สำหรับตัวกล่องอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยอันนี้คือถือว่าคุ้มเลยนะ สำหรับคนที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเป็นนักสะสมอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวกล่องนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่ที่น่าเก็บเหมือนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ